พาไปต่อที่กาญจนบุรีครับบรรยากาศการเดินทางเริ่มคึกคักขณะที่สถานีขนส่งผู้โดยสารครับมีการจัดเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลความปลอดภัยมีการตรวจวัดแอลกอฮอล์ของคนขับรถโดยสารประจำทางนะครับค่าแอลกอฮอล์ในร่างกายอย่างที่บอกไว้ต้องเป็นศูนย์
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในส่วนของความพร้อมเครื่องยนต์คนพร้อมแล้วเครื่องยนต์รถราต่างๆเนี่ยนะครับอุปกรณ์ต่างๆต้องมีความพร้อม 100% รวมไปถึง GPS ทุกคันครับที่จะออกจากเดินทางเนี่ยเพราะว่าเวลาติดตามต่างๆมันจะได้ตรวจสอบกันได้เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางของพี่น้องประชาชนครับคุณสุภาวดีเนียมทองครับจะรายงานสดมาจากสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดกาญจนบุรีคุณสุภาวดีครับเชิญครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะมาติดตามบรรยากาศการเดินทางกลับภูมิลำเนาของประชาชนที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดกาญจนบุรีนะคะซึ่งวันนี้นะคะประชาชนเริ่มทยอยเดินทางกลับนะคะทำให้ที่นี่นะคะบรรยากาศค่อนข้างคึกคักค่ะขณะที่เจ้าหน้าที่ขนส่งจังหวัดกาญจนบุรีเองก็มาอำนวยความสะดวกพร้อมกับดูแลความปลอดภัยของรถโดยสารประจำทางค่ะ บรรยากาศการเดินทางกลับภูมิลำเนาของประชาชนที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดกาญจนบุรีนะคะวันนี้เริ่มคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะประชาชนมีการขนสัมภาระทยอยเดินทางกลับเพื่อเยี่ยมครอบครัวและร่วมประเพณีสงกรานต์ที่ภูมิลำเนานะคะเนื่องจากสถานประกอบการหลายแห่งค่ะเริ่มหยุดงานตั้งแต่วันนี้เพื่อให้พนักงานนะคะเดินทางกลับก่อนวันหยุดสงกรานต์ลดความแออัดในการเดินทางค่ะ ด้านของความปลอดภัยของประชาชนนะคะสำนักงานขนส่งจังหวัดกาญจนบุรีได้มีการจัดเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลความปลอดภัยของรถโดยสารประจำทางมีการตรวจวัดแอลกอฮอล์ผู้ขับรถโดยสารประจำทางค่าแอลกอฮอล์ในร่างกายก่อนออกเดินทางต้องเป็นศูนย์เพราะมีการตรวจเช็คเครื่องยนต์มีการตรวจ GPS รถโดยสารประจำทางทุกคันที่จะออกเดินทางเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกและให้เกิดความปลอดภัยในการเดินทางของประชาชนค่ะ
สำหรับในช่วงเทศกาลนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 17 เนี่ยทางทีมงานของเราเนี่ยฮะอย่างที่เห็นเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่มาประจำที่สถานีขนส่งนะครับ ก็จะเป็นการตรวจสภาพรถนะฮะหลักๆก็คือความพร้อมของรถว่ามีความพร้อมในการออกให้บริการประชาชนนะฮะ คนขับรถเนี่ยก็จะต้องมีความพร้อมด้วย เราก็จะเช็คจากระยะเวลาซึ่งในของกรมการขนส่งทางบกเรามีระบบ GPS นะครับก็เราก็จะตรวจสอบว่ารถคันนี้ทะเบียนคันนี้ออกจากต้นทางที่ไหนเวลาอะไร คนขับที่เขาจะต้องรูดบัตรในการขับรถก็จะเช็คมันด้วยนะฮะว่าเขาขับมากี่ชั่วโมงแล้ว ซึ่งเราก็กำชับคนขับรถทุกคนนะครับว่าให้ความระมัดระวังนะครับ
ส่วนของสัญญาณอาจจะติดขัดขัดข้องกันเล็กน้อยเนื่องจากว่าวันนี้อาจจะมีคนเดินทางใช้สัญญาณเรื่องของโทรศัพท์มือถือกันเยอะด้วยนะคะแต่ว่าเท่าที่คุณสุภาวดีเนียมทองรายงานมาเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ดูแล้วเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยโดยเฉพาะรถโดยสารสาธารณะ
ครับ
จำเป็นอย่างมากทีเดียวรถเองนอกจากจะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องยนต์อะไรต่างๆแล้ว
ครับ อุปกรณ์ต้องพร้อมอยู่ในความสมบูรณ์
อุปกรณ์ก็ต้องพร้อมใช่ค่ะ
อืม
คนขับก็ต้องพร้อมนะเขาจะต้องมีการตรวจวัดกันอย่างต่อเนื่องทีเดียวแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นเส้นทางไกลๆคนขับก็จะต้องมี2คน
ใช่ ฮะ
คือว่าถ้าเกิดว่าเป็นเส้นทางระหว่างจังหวัดที่มันเกิน400 กิโลเมตรแบบนี้มันก็จำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะต้องมีการเตรียมความพร้อมเรื่องของคนดูแลรถเองเราเองตอนนี้โควิดยังอยู่นะ <laughs> สำหรับผู้โดยสารที่อยู่ในรถเนี่ยนะคะก็จำเป็นอย่างยิ่ง
สวมแมสกันหน่อยเนาะ
สวมแมสกันสักนิดหนึ่งนะคะป้องกันเกี่ยวกับเรื่องของโควิด
ครับ
-19 ด้วยนะคะ